สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชยดามยนันท์ค่ะ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่สำนักงานอธิการบดี ปฏิบัติหน้าที่สื่อสารองค์กรและประชาสัมพันธ์ของทางวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามค่ะ วันนี้ค่ะได้พาทุกคนค่ะเข้าสู่พิธีเปิดโครงการความร่วมมือการออกแบบและพัฒนา โครงการรถยนต์ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ STC-4 ของทางวิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเนี่ยจะพาทุกคนไปสัมภาษณ์ผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะ รวมถึงท่านอธิการบดี และผู้ที่เกี่ยวข้องกับโครงการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ด้วยค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามได้ไปดูกันเลยนะคะ
ขอเรียนเชิญท่านอธิการบดีผู้ช่วยศาสตราจารย์พรพิสุทธิ์มงคลวนิชให้เกียรติกล่าวถึงที่มาความสำคัญและการร่วมมือในโครงการในครั้งนี้ขออนุญาตเรียนเชิญ
สวัสดีท่านผู้บริหาร ทั้ง ทางด้าน CEA แล้วก็ทางด้านวิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม รวมถึงคณาจารย์ นักศึกษา และผู้ที่สนใจ ในงาน ของ รถยนต์พลังงานแสงอาทิตย์ทุกๆคน วันนี้ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นตัวแทนของวิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม ที่วันนี้เป็นการเริ่มต้นของความร่วมมือ นะครับ เราได้รับความช่วยเหลือจากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ นะครับ เพื่อที่จะสนับสนุนทีมนักออกแบบ วิศวกรและผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคนิค ร่วมกันสร้างรถพลังงานแสงอาทิตย์คันที่ 4 ของเรา นะครับ
สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับ CEA นะครับมีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการความร่วมมือกับวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามนะครับพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อเข้าร่วมแข่งขัน World Solar Challenge ในปีหน้านะครับ 2023 ที่ประเทศออสเตรเลีย ด้วยประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในเทคโนโลยีด้านวิศวกรรมยานยนต์ที่สั่งสมมาของทางวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามนะครับผมเชื่อมั่นว่าความร่วมมือในครั้งนี้ จะเป็นการแสดงศักยภาพด้านการออกแบบยานยนต์ที่บูรณาการการออกแบบและองค์ความรู้เชิงวิศวกรรมเข้าด้วยกัน ให้มี รูปลักษณ์ที่ทันสมัยโดยสอดแทรกเอกลักษณ์ไทยมีการออกแบบตามหลักพลศาสตร์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่และส่งเสริมแนวคิดในการใช้พลังงานทางเลือกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เนี่ยก็อยู่กับบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งของโครงการนี้นะคะ นั่นก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์พรวิสุทธิ์มงคลวณิชค่ะ อธิการบดีวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
ค่ะ ยังไงก็เนี่ยก็ขออนุญาตสัมภาษณ์สักเล็กน้อยนะคะเกี่ยวกับ
ครับยินดีครับ
โครงการรถยนต์ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ STC-4 นะคะ ก็ในปีนี้ค่ะคอนเซ็ปต์ ของเราเนี่ยประมาณไหนคะท่าน
คอนเซปต์ของเราเนี่ยจริงๆแล้วเราสะสมความรู้ความเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับรถพลังงานแสงอาทิตย์ด้วยการที่เราสร้างรถ นะครับไปแข่งที่ประเทศออสเตรเลียมา 3 ครั้งแล้วนะครับเรามีประสบการณ์ที่ทำทางด้านรถพลังงานแสงอาทิตย์มา
ค่ะ
7 หรือ 8 ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในช่วงนี้เนี่ยคงจะเป็นอีกก้าวหนึ่งของเราที่เราเนี่ยจะเริ่มที่จะสร้างรถพลังงานแสงอาทิตย์ให้เหมาะกับการใช้ในประเทศไทยนะครับการออกแบบรถพลังงานแสงอาทิตย์ในครั้งนี้เนี่ยเราจะไม่ใช่เป็นการออกแบบโดยที่คนในวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามของเราเป็นผู้ออกแบบละ นะครับ
จากที่ท่านเกริ่นมาค่ะ เรายังมีจุดอ่อนอยู่ก็เลยให้ CEA ค่ะ เข้ามามีบทบาทในการช่วยออกแบบทำไมถึงต้องเป็น CEA คะท่าน
เพราะว่า CEA นะครับจริงๆแล้วตัวสำนักงานเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยนะครับก็อธิบายในตัวของเขาอยู่แล้วนะครับรถพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยเป็นนวัตกรรมสร้างสรรค์ นะครับถ้าเผื่อว่าเราไม่มีการออกแบบที่สร้างสรรค์มันก็จะกลายเป็นว่าเรามีเครื่องจักรที่มี ศักยภาพสูงแต่ว่าตัวรูปแบบอาจจะไม่ได้นำเสนอศักยภาพที่สูงนั้นออกมา
อืม
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสำนักงานเศรษฐกิจสร้างสรรค์หรือ CEA เนี่ยมี องค์ความรู้มีความเชี่ยวชาญในการออกแบบสิ่งเหล่านี้นะครับเมื่อเขาเข้ามาช่วยแล้วเนี่ยไอตัวนวัตกรรมเราที่เต็มด้วยศักยภาพจะสามารถที่จะแสดงศักยภาพตั้งแต่คนเห็นครั้งแรก
ค่ะเนี่ยเชื่อค่ะว่าความสามารถของท่านนะคะ วิสัยทัศน์ของท่านนะคะ แล้วก็ความร่วมมือจากทาง CEA ค่ะ จะทำให้รถยนต์ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ STC-4 ของเรานะคะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และเชื่อว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะที่รับ
ครับขอบคุณครับก่อนจบนะครับผมขอขอบคุณทาง CEA อีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาช่วยสร้างสรรค์มิติใหม่ให้กับงานรถพลังงานแสงอาทิตย์ของวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามของเรานะครับแล้วผมก็มุ่งหวังและผมก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งครับว่า expertise ของทาง CEA ที่เข้ามาเนี่ยจะเติมเต็มแล้วก็นอกจากเติมเต็มแล้วเนี่ยจะยกระดับสิ่งที่เราทำกันอยู่เนี่ยให้เป็นสิ่งที่เราสามารถภูมิใจและไม่เพียงแต่วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามภูมิใจเท่านั้น จะเป็นการภูมิใจของคนทั้งชาติของทั้งประเทศไทยครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ตอนนี้นะคะเนี่ยอยู่กับคุณกล้ากิติเศรษฐ์ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญทางออกแบบนะคะ ทาง CEA ค่ะ
ครับผม
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาออกแบบร่วมกับทางวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามค่ะ
ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เรียนเชิญเข้ามาในกิจกรรมในครั้งนี้นะครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งความรู้สึกหนึ่งก็คือว่ารู้สึกทึ่งครับ
อืม
กับน้องๆที่ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามนะครับความสามารถสูงมากนะครับการทำรถไฟฟ้าที่สามารถวิ่งได้จริงนะครับ 3,000 กิโลเมตรในสภาพอากาศที่
ค่ะ
ไม่เอื้ออำนวยในการวิ่งเลยนะครับสามารถทำมาได้สู่ความสำเร็จเนี่ย ระดับโลกนะครับประมาณได้มา3คันแล้วนะครับปีนี้คันที่4ก็
อืม
ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มีส่วนนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความรู้ความสามารถหรือว่า แรงบันดาลใจเล็กน้อยๆจากผมเนี่ยอาจจะช่วยให้น้องๆได้ create นะครับหรือว่าสร้าง แรงบันดาลใจนะครับให้น้องๆทำรถที่มีประสิทธิภาพแล้วก็มีความสวยงามแล้วก็ตรงกับความต้องการตลาดมากขึ้นครับผม
คุณกล้ามีความคาดหวังมากแค่ไหนคะกับการออกแบบในครั้งนี้อะค่ะว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหนหรือคิดว่าจะดีมากกว่าใน3รุ่นที่ผ่านมาอย่างไรคะ
ครับผม ครับผมในที่นี้ก็ความคาดหวังของผมนะครับก็จริงแล้วเนี่ยเราทุกครั้งในการแข่งขันผมเชื่อว่าน้องๆก็คาดหวังไว้ค่อนข้างสูงนะครับ ทั้งในเรื่องของผลการแข่งขันแล้วก็เรื่องของเอฟเฟกต์ต่อเนื่องมาจากการแข่งขันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การออกสื่อต่างๆนะครับหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของอาชีพ
อืม
career path ของน้องๆผมหวังไว้อย่างยิ่งครับว่า
ค่ะ
งานตรงนี้เนี่ย เราอยากจะทำให้น้องๆเนี่ยประสบความสำเร็จการแข่งขันด้วยนะครับดีกว่าปีที่แล้วปีที่ผ่านมานะครับสองคือในเวทีไทยและเวทีโลกเนี่ยรู้จักเรามากขึ้น
อืม
นะครับในที่นี้ทั้งในส่วนของวิทยาลัยด้วยนะครับในส่วนของตัวน้องเองแล้วก็ หวังว่าพอผลงานในระดับของเราเนี่ยดีมากขึ้นนะครับคนรู้จักเราในทั้งไทยและต่างประเทศมากขึ้นเนี่ย โปรเจกต์นี้จะส่งผลให้น้องๆเนี่ย ที่ได้ร่วมโครงการเนี่ยมีเขาเรียกว่า career path หรือมีอนาคตในการทำงานในสายนี้ต่อเนื่องได้อย่างชัดเจนแล้วก็ประสบความสำเร็จต่อเนื่องขึ้นไปนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
ให้น้องๆเนี่ยกลับมาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้น้องๆรุ่นหลังนะครับต่อเนื่องไปตลอดเป็นเรียกว่าเป็น infinite นะครับผมครับผม
ค่ะ ยังไงวันนี้นะคะเน่ก็ต้องขอขอบคุณคุณกล้าอีกครั้งนะคะแล้วก็ยินดีอย่างยิ่งค่ะที่ได้ร่วมงานกับวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับผม ยินดีครับผม ครับผม ครับผมครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนี่อยู่กับคุณภูเบศนะคะเป็นหัวหน้าโครงการของทาง
สวัสดีครับ
CEA ค่ะสวัสดีอีกครั้งนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เนี่ยขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะเกี่ยวกับโครงการรถยนต์ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ STC-4 ค่ะ
ครับ
อยากจะทราบว่าในปีนี้อะค่ะ STC-4 ที่เรากำลังจะผลิตอะค่ะ
ครับ
มีแนวโน้มว่าเราจะทำผลงานออกมาเป็นแบบไหนคะ คุณภูเบศ
ก็ตัวเป็นตัวโครงการ STC-4 นะครับก็เป็นโครงการที่เป็นโครงการความร่วมมือนะครับระหว่าง วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามนะครับแล้วก็ CEA นะครับซึ่ง กระบวนการในโครงการนะครับ ก็จะเป็นการเรียนรู้ร่วมกันนะครับของ วิศวกรนะครับคณาจารย์นะครับนักออกแบบนะครับ แล้วก็นักศึกษานะครับ ในการทำงานร่วมกันในการออกแบบรถนะครับ ทีนี้การในรูปลักษณ์ของรถเนี่ยมันจะเป็นการหาคำตอบร่วมกันในระหว่างกิจกรรมเวิร์กช็อปในขั้นตอนแรกนะครับ หรือกิจกรรมที่เป็น co-creation นะครับ ซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยในรูปแบบของเวิร์กช็อปเนี่ยก็จะประกอบด้วยอาจารย์นะครับ นักศึกษานะครับ แล้วก็นักออกแบบนะครับ แล้วก็แบ่งเป็น 2-3 กลุ่มนะครับ แล้วก็ทำออกแบบร่วมกับผู้เชี่ยวชาญนะครับ เป็นแล้วก็คัดเลือกผ่าน idea pitch นะครับ คัดเลือกหนึ่งผลงานนะครับ
แล้วคุณภูเบศรรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ได้มาร่วมงานกับทางวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามค่ะ
ก็เป็นประสบการณ์ใหม่นะครับ ว่าผมไม่ได้ไกลแถวนี้ก็ผ่านเพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับ
ค่ะ
ก็คณะอาจารย์ active มากนะครับ ก็น้องๆนักศึกษาเนี่ยก็คิดว่าน่าจะสนุกกับโครงการนี้นะครับ เพราะว่าเป็นโอกาสดีที่น้องๆได้เรียนรู้กระบวนการตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็มีโอกาสดีที่ได้ทำงานร่วมกับนักออกแบบอุตสาหกรรมที่มีชื่อนะครับ แล้วก็ตัวคณาจารย์ที่มาสอนในครั้งนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ทำงานร่วมกันอีกในปีต่อๆไปนะครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณภูเบศรมากเลยนะคะที่มาให้สัมภาษณ์ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับยินดีครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะตอนนี้นะคะเนี่ยอยู่กับอาจารย์สิริวัลรัตนราศีนะคะรองอธิการบดีฝ่ายบริหารของวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามค่ะวันนี้เนี่ยขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านรองสักเล็กน้อยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะค่ะ ท่านรองรู้สึกอย่างไรคะที่ในปีนี้ค่ะเป็นครั้งที่4 แล้วที่เราส่งรถยนต์ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เข้าแข่งขันนะคะ
อืม โอ้ครั้งนี้เป็นครั้งที่4แล้วนะคะก็นับว่าเป็นความ ยินดีมากๆนะคะที่รถพลังงานแสงอาทิตย์ของเราเนี่ยจะได้สู่สนามแข่งขันระดับนานาชาติอีกครั้งหนึ่งค่ะก็รู้สึกภาคภูมิใจและดีใจมากๆค่ะ
โอเคค่ะแล้วท่านรองคิดว่าการแข่งขันครั้งนี้ค่ะสามารถเป็นตัวขับเคลื่อนอย่างไรให้กับนักศึกษาของเราหรือว่าวิทยาลัยของเราบ้างคะ
ค่ะ โอ้น่าจะขับเคลื่อนได้หลายอย่างเลยนะคะ เราถือว่าการสร้างและการออกแบบรถไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยเป็นนวัตกรรมของเรานะคะ การที่เราทำรถรุ่นที่ 4 ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะต้องเพิ่มในประสิทธิภาพและหลายๆสิ่งนะคะให้ดีกว่าเดิม แน่ๆว่าเรื่องนวัตกรรมเนี่ยเราจะต้องดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนค่ะ
ค่ะก็สุดท้ายค่ะอยากให้ท่านรองค่ะฝากอะไร ถึงนักศึกษาหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์นี้ด้วยค่ะ
ค่ะก็อยากจะฝากถึงทุกคนเลยนะคะที่ ดูแลนะคะแล้วก็ลงมือในการออกแบบสร้างรถไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นี้นะคะว่าขอให้ ประสบความสำเร็จนะคะตามที่มุ่งหวังทุกประการเลยนะคะดิฉันในฐานะผู้บริหารเนี่ยยินดีให้การสนับสนุนในทุกๆด้านนะคะแล้วตัวเองก็เอาใจเนี่ยส่งไปเชียร์ในทุกครั้งของการแข่งขันค่ะและครั้งนี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จด้วยดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเนี่ยอยู่กับดร.ธกิจปานขิตนะคะเป็นคณบดี
ครับ
คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีของวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามนะคะ วันนี้เนี่ยขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านสักเล็กน้อยนะคะ
ยินดีครับ
เกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ STC-4 ของเราค่ะ
ได้ครับ
มาที่คำถามแรกนะคะก็
ครับ
ท่านมีการดำเนินการอย่างไรคะเกี่ยวกับ STC-4 รุ่นล่าสุดนะคะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้นะครับเรามีประสบการณ์เยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าทุกๆท่านก็คงจะทราบนะฮะว่าประสบการณ์และก็ทักษะต่างๆเนี่ยมันคงไม่ได้เกิดขึ้นในระยะเวลารวดเร็วใช่ไหมฮะก็ต้องใช้เวลาสะสมมาระยะหนึ่งนะครับ ครั้งนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นครั้งที่ 4 ของเรานะก็หมายถึงว่าก็จะครบ 8 ปีละที่เราได้เริ่มต้นสร้างรถพลังงานแสงอาทิตย์นี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยประสบการณ์เราเนี่ยนะแล้วก็ความเชี่ยวชาญของบุคลากรเราเนี่ยก็มีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับแม้ว่านักศึกษาบางส่วนเนี่ยจะจบการศึกษาออกไปนะครับแต่ว่าเราก็ยังมีอาจารย์คณาจารย์ที่มีประสบการณ์ร่วมในการออกแบบและสร้างรถพลังงานแสงอาทิตย์อยู่
เรียกได้ว่าวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามของเรานะคะ ก็ตั้งใจค่ะ แล้วก็ภูมิใจในการที่จะส่งรถยนต์ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ครั้งนี้อย่างมากนะคะ ยังไงสุดท้ายค่ะ อยากให้ท่านฝากอะไรถึงนักศึกษาหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้หน่อยค่ะ
ครับก็ฝากกับทุกๆคนไว้นะจริงๆแล้วไม่ได้ฝากเฉพาะ นักศึกษาแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องในวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามเท่านั้นนะครับแต่ผมอยากจะฝากไปถึงคนอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณนะฮะที่ว่าที่ผ่านมาตลอดระยะเวลา 6 ปี 7 ปีเนี่ยนะเราได้แรงเชียร์แรงใจจากประชาชนคนไทยทุกๆคนเลยนะไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทยนะฮะก็ประชาชนคนไทยบางคนก็อยู่ที่ออสเตรเลียบางคนก็อยู่ที่อเมริกาก็ส่งแรงใจมาเชียร์เรานะปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะโครงการนี้กำลังจะเริ่มแล้ว แล้วก็เมื่อเริ่มขึ้นเนี่ยผมก็หวังว่าจะได้แรงใจนะแรงเชียร์จากทุกๆคนเหมือนเช่นเคยครับแล้วเดี๋ยวปีนี้จะมีกิจกรรมอะไรสนุกสนุกเยอะแยะเลยนะซึ่งในอนาคตเนี่ยเราก็ยังมีการแจกของที่ระลึกของทีมเรา STC-4 เหมือนเดิมครับก็อยากจะให้พวกเราติดตามนะพิธีกรด้วยนะพิธีกรก็คงจะ เล่าประชาสัมพันธ์ให้เราฟังว่า วันนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะครับแล้วก็ผมอยากจะให้พวกเราร่วมสนุกกันแล้วก็ที่สำคัญก็คือร่วมเป็นแรงใจแรงเชียร์นะให้ STC-4 ของเรานะฮะ
ตอนนี้นะคะเนี่ยอยู่กับอาจารย์จิรวัฒน์กรุณาค่ะ หัวหน้าสาขาวิชาเทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่ค่ะ
ครับ
และเป็นหัวหน้าโครงการรถยนต์ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ STC-4 รุ่นล่าสุดของเราค่ะ
ครับ
วันนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์อาจารย์สักเล็กน้อยนะคะ
ครับยินดีครับ
โอเคค่ะ มากันที่คำถามแรกเลยนะคะ
ครับ
อาจารย์คิดว่าในปีนี้อะค่ะ STC-4 ของเราอะค่ะมีจุดเด่นหรือมีความพิเศษอย่างไรบ้างคะ
ครับ STC-4 ใน ครั้งนี้เนี่ยเราตั้งใจว่าไม่เพียงแค่จะสร้างรถเพื่อเอาไปแข่งนะครับ แต่เรามีความมุ่งหวังว่าเราจะสร้างรถเพื่อให้สามารถนำไปใช้งานจริงได้นะครับ โดยรถยนต์ของเราเนี่ยไม่ได้เพียงแค่เป็นรถที่ใช้พลังงานไฟฟ้าได้เท่านั้น แต่ยังสามารถใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมาเป็นแหล่งพลังงานเสริม เพื่อช่วยแก้ปัญหาข้อจำกัดของรถยนต์ไฟฟ้าได้ด้วยครับ
ค่ะพูดถึงทาง CA ค่ะเห็นว่าเขามีเวิร์กช็อปด้วยทางเราอะค่ะมีส่วนร่วมหรือว่ามีการดำเนินการร่วมกับทาง CEA อย่างไรบ้างคะ
ครับในเรื่องของการมีส่วนร่วมเนี่ยเราก็ได้เริ่มตั้งแต่ หารือพูดคุยกันนะครับในเรื่องของกรอบแนวทางในการดำเนินงานนะครับ รวมถึงการแชร์ประสบการณ์ในการแข่งขันนะครับ เพื่อเอามากำหนดเป็นแนวทางในการที่เราจะมาปรับปรุงตัวรถนะครับที่เราจะทำในคันที่ 4 นะครับ กิจกรรมที่เราได้ทำร่วมทาง CEA ก็คือทาง CEA เนี่ยก็จะส่งทางผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาอบรมให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ แนวคิดในการออกแบบรถรวมถึง เทคนิคต่างๆ ที่ใช้ประกอบในการออกแบบตัวรถทั้งภายในและภายนอก เพื่อช่วยทำให้รูปลักษณ์ของรถยนต์เราเนี่ย มีความ ทันสมัยนะครับ แล้วก็สะดวกสบายต่อการใช้งาน รวมถึงสามารถนำมาใช้งานได้จริงนะครับ ในชีวิตประจำวันของเราอีกด้วยนะครับ
ค่ะสุดท้ายค่ะอยาก ให้อาจารย์นะคะฝากอะไรถึงนักศึกษาและผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะแล้วก็คิดว่าเราจะได้ประโยชน์อะไรจากโปรเจกต์ครั้งนี้ค่ะ
ครับโปรเจกต์ครั้งนี้เนี่ยผม เริ่มที่นักศึกษาก่อนแล้วกันนะครับ นักศึกษาของเราเนี่ยทุกคนที่เข้าโครงการเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำคัญกับตัวนักศึกษาเองนะครับ เพราะว่าเขาสามารถเนี่ยได้เรียนรู้ได้ไปมีประสบการณ์จริงนะครับในการแข่งขัน ซึ่ง หาไม่ได้จากสถาบันอื่นๆนะครับ ตรงนี้ก็คือตัวนักศึกษาเนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นโอกาสที่ไม่มีโอกาสที่จะได้รับ จากสถาบันอื่นแน่นอนนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือครูอาจารย์เนี่ยนอกจากจะได้มีส่วนร่วมในการที่จะ เรียนรู้ เกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขัน เรื่องของการออกแบบ ยังสามารถที่จะสร้างเครือข่ายทำความรู้จัก กับกลุ่ม เฉพาะทางนะครับ อย่างเช่นเกี่ยวกับตัวรถยนต์พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเฉพาะทางที่ทำให้เราได้เป็นที่รู้จักของทั่วโลกนะครับ ส่วนที่ 3 ก็คือสังคมภายนอกเนี่ยผมมองว่า ปัจจุบันเนี่ยเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะฉะนั้น วิทยาลัยของเราเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นวิทยาลัยที่ เน้นนะครับให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการ สร้างนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อมาช่วยเหลือสังคมนะครับ ให้สามารถ ลดมลภาวะที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยได้นะครับ
ค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ